วิ่งหน้าตั้งมาเลย
ลอยแล้วไปเลย ท่านี่ไปก่อนเลย สนาม เอาสนาม
ค่ะพบกับน้องปูเป้ในช่อง Ole FC Thailand ค่ะ
ชื่อยังครับ FC ชื่อขวัญ FC ชื่อขวัญขวัญใจ ชื่อขวัญใจ โอ้โห
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ตรงย่างหลังตรงย่างหลัง
ขัดทำไม
เอาน้องเอาพี่งาม
พี่งาม
ดู
เอาพี่งามเดินหลังลูก
มาหลังพี่งามมาหลัง
เอาพี่งามเดินหลังแล้วลูก เขาจะวิ่งตาม
งามตาวิ่งลอย
ไป
งามตาวิ่งลอยเลย
พี่งามเดินละ เอ้ยตากล้องเลยพลาดสร้างเล่น
มันเห็นพวกเราอยู่ข้างหน้าไง
เดินหลังมาเดินหลังมาเดินหลัง
ไปนู่นเลยพี่งาม
ไปเลย พี่ถ่ายด้านหลังพี่ถ่ายด้านหลัง พี่งามจะไปก่อนน้องสิดูน้องวิ่งตามดูน้องวิ่งตาม พี่งามน่ะเดินหลัง ตีตูดเลยดิ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเป้เห็นไหมเป้
เวลาเราไม่เดินนำหน้าเขาก็เดินดีนะ
เราเดินหลังเขาเขาเดินหลังเขาเขาก็จะเดินตามปกติถ้าเราเดินก่อนเขาดิเขาวิ่งเลยเขาวิ่งตามเราเลย
วิ่งตามกลัวไม่ทัน
พี่งามบังน้องหมด
พี่น้องเอ้ย
พี่งามบังน้องหมด
ถือแต่ตะขอกระจอยแล้วเบิ้งตะขอเบิ้งนั่น ไงโพด
มีการมองด้านข้างด้วยนะ
มองหาคนเลยแหละ
มองหาคน
ไปไหนกันครับ ไปรับพ่อเหรอครับ
ไปรับพ่อค่
ไปรับพ่อกลับบ้าน
ทำไมต้องรับอ่ะ
ะ
ไม่เข้าใจ
อ๋อก็ลูกสาวอยากไปรับเนาะคิดถึงเนาะ
หนึ่งที่เราไปรับเนี่ย คือเราก็ได้ให้ช้าง ได้
ออกเดิน
เดิน ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ไม่ได้ให้อยู่กับที่อยู่กับที่นานๆเนี่ย มันทำให้ เส้นมันตึงนะสุขภาพของช้างเนี่ยมันก็จะ แย่ ป่วยเร็ว การได้ออกเดินเนี่ยก็เหมือนคนได้ออกกำลังกายได้ทำงานถ้าคนที่อยู่กับที่กินแล้วนอนกินแล้วนอนเนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับผม
อ้วน
โอ้โหดูสิ ดูสิเป้
โอ้เดินน้ำแล้ว เดินน้ำแล้วงามตา
อาจจะให้คุณปูเป้ถือตะขอเว้ยพอนักเว้ย
โอ้ยหนูกัน
เฮ้ยจอยคือนักเลงเถอะวะ
ถ้าเราเดินตามหลังมันก็เดินปกติ
ไอ้ สร้างกระจอยอ่ะคนข้างบนเทิงกระจอย ซื้อจอย
เลยสำคัญ
อ่ะเอาเรื่อยๆ เกาะแม่ด้วยค่อยๆแม่ให้แม่เดินช้าๆ เกาะโดดเรื่อยๆ ใช่เอ้ย ใช่ล่ะ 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 ถ้าเราเดินก่อนแล้วเป็นยังไงลูกพอเดินก็เป็นยังไง ดันไหม
ดัน
ดันเลย
ดัน
ดันเลย
ถ้าเดินก่อนก็จะดันประมาณ
จะวิ่งตามเราไง ก็ติดคนเนาะติดคนเนาะ
โอ้ยุงแม่ใหญ่เลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นแม่ไหมเห็นแม่กินยาไหมลูก นั่นน่ะสงสัยโอ้พี่งาม ไป ไปนะไป
อันนี้ก้อนใหม่บ่หา จ้า
ได้เดือนกว่าๆครับ
เดินตามพี่งาม
พี่งามเดินช้าๆสิลูก
นุ่มหนาเลยเหรอ
พี่งามเดินช้าๆดูขนไหม
พี่งามตัวโล้นโน่ มาลูกมา
เดี๋ยวอาจารย์ได้ลืมตนาเดียวนี่ ส้มจำเป็นเดี๋ยวอาจารย์ลืมตนา วันนี้จะเป็นควาน เวียซูเปอร์เทลโอ้ซูเปอร์เทนนะครับผม กางเกงนักเรียนครับผมขาดดาก <laughs> กางเกง
ตลอด
มันเป็นอันนี้ครับกางเกงของอัน ตำรวจรถไฟครับผมแต่ว่าเอาขาเง่าครับตัดขาออกครึ่งนึงครับ โอ้ยไม่ใช่เป็นของอะไรของยามบ่ โอ้เป็นกางเกงอันนี้ครับผม กางเกงผู้ใหญ่บ้านครับผมกางเกงของผู้ใหญ่บ้านเมื่อ30 ปีที่แล้วครับอย่าเอาจ้างนี่นะชิด เป็นกางเกงของผู้ใหญ่บ้านเมื่อ30 ปีที่แล้วครับ เขาเก็บไว้ครับเขาก็เลยให้มานี่เจ้าเวียก็เลย ไอ้มันยาวครับกางเกงยาวก็เลยตัด ไปนี่แหละตั้งนี้ครับ
ทางนู้นลูกทางนู้น ทางซ้ายทางซ้าย
นะครับเราเปิดสนามใหญ่เลยครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูน้ำตา
ไม่ดูดวงสาว
ไม่ดูลุงสาวบอก
ไม่ลง
พี่เบียร์บอกว่าไม่ดูลุงสาว วันนี้มากันเยอะเลยนะ
ทีมควานครับ บางคนจะเป็นลมแล้วครับผมเดินไกลแล้วก็ถือตะขอหนักครับ จะเป็นลมแล้ว เมื่อคลิปก่อนเราออกช่วงเช้าครับ ขนาดว่าแดดอ่อนๆเนี่ย งามตายังลิ้นห้อยเลยครับพอ คลิปนี้เราจะมาออกช่วงเย็นครับผม ออกช่วงเย็น ดูบรรยากาศก็รู้นะฮะบรรยากาศโอ้ยสดชื่นครับผม เออเนาะ เอาไม่ไอ้เฮ้ยไม่ไอ้เฮ้ยก็ไม่ไอ้น่ะ ก็โดนเรื่อยก็โดนเรื่อยได้ ไส้ดูดครับผมไส้ดูด
กันนะ เร็วเลย
ดูเจ้างามตาสิเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปก่อน มาดูความน่ารักของเขา
นายระวังช้างตกเด้อ ไม่เต็มติดลมเลยเมื่อกี้นะ
<laughs> ดูสิ เดินกวักมือ นี่เดินหรือวิ่งเนี่ย เดินไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่ได้เดินเลยนะเนี่ยวิ่งอย่างเดียว
น้ำเอ็ม ดินตรงๆหน่อยงาม
เฮ้ยไม่ทันงามตาแล้ว
เดินซ้ายเดินขวาคนมา
ไม่ทันงามตาแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดินเร็วมาก วิ่งเอาเลย โอ้โห นักวิ่งมาราธอนนี่
ดูแม่ไง
มีพัก พอแม่จอดปุ๊บวนหา
ในบ้าน เดินไปตามถนนนู่นเลยลูกไปทางนี้ไปทางนี้
นี่อะไรไปนี่แหละ
ไปทางไหน
ไปนี่ไปนี่ นี่ มันอันนี้มันก็ยกอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ติดลมบน เป้ระวังติดโคลนเด้อเป้
อ๋อจอดก่อน จอดก่อน เอาเนี่ยเอาเนี่ยไปก่อน ไปพูดเลย พูดไปพูด กลางๆเลยจุดมันกองไส้ไหมไปพูดเลย
ตอนรองเท้าก็เล่าแม่น้ำตาลอ่อน
มางามตามมาปล่อยแล้ว มาสิ มาเลยปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
วิ่งหน้าตั้งมาเลย
ปล่อยแล้วไปเลย
วิ่งหน้าตั้งมาเลย
ท่านี่ไปก่อนเลย
อะไรวะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วจะพาพี่งามวิ่งแล้วนี่ พาพี่งามวิ่งแล้ว
สนาม เอาสนาม ดูเดี๋ยวดูเขาเจอกองทรายใหญ่จะเป็นยังไงนะครับผมกองทรายใหญ่ เอาเจอกองทรายแล้ว นี่กองทรายโอ้ โหนักวิ่งครับ ดูสิ น้ำโชคโดนแล้วโอ้โห โอ้โหนอนแล้ว อันนี้ นอนเลยลูก เอา โอ้ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่เลยเอา งามโชค งามโชคจะไปไหนเอาพาน้องไปไหนนั่นเอา โอ้ยโอ้ยถึก
พาน้องดื้อแล้ว
โอ้ยถึกเจ้ากำตา โอ้ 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 สนุกเขาเลยครับผม สนุกเขามากเลยนะเนี่ย
ตางามตา
เขาก็ช้าง โอ้ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเล่นตรงนี้สักครู่นะครับเดี๋ยว เราเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะพาคุณพ่อเขากลับบ้านไปพร้อมกับลูกๆนะครับผมเราเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับ YouTube Ole FC Thailand ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ